สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทสินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามนะคะ อยากจะถามพี่มิ้นในฐานะฆราวาสผู้ปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับการเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังเป็นฆราวาสอยู่ แต่เราก็ปฏิบัติธรรม เราก็อยากจะมีความสงบนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไม่ออกมาเรียกร้องนะคะ สิทธิหรือว่า อ่าเหมือนกับช่วยกันนะหนึ่งเสียงมันไม่มีกำลังมันก็ต้องออกไปหลายๆเสียงนะคะ ในการที่จะทำให้มันก่อเกิดเป็นกำลังขึ้นมานะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราเห็นแก่ตัว นะคะ เราควรจะต้องทำอย่างไรนะคะ ตรงนี้เนี่ย เหตุการณ์เฉพาะหน้านะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมในการที่จะตัดสินใจกระทำให้มันถูกต้องตามสอดคล้องตามสถานการณ์ หรือว่าตามเหตุการณ์ต่างๆนานานะคะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพลังของสติแล้วแหละนะคะ พี่มินไม่ได้พูดถึงกำลังสติในการคิดในระบบทั่วไปนะ แต่พี่มินพูดหมายถึงกำลังสติภายในนะคะ ที่ จะตัดสินใจถูกนะคะ อันนี้ก็พูดถูกก็คือถูกทั้งสองอย่างเลยนะคะ ว่าเราจะปฏิบัติธรรมเราก็ต้องรักษาความสงบ และออกไปเรียกร้องอะไรเนี่ยนะคะ มัน มัน ถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่มันอดไม่ได้นะคะ ที่จะมีอารมณ์ร่วมไปกับสิ่งนั้น แล้วก็อารมณ์นั้น อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์พระนิพพาน เอ้ย เป็น เป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันเหมือนกับรุนแรงนะคะ รุนแรง แล้วก็เรียกร้องก็จะมีโทสะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราต้องการอยากได้ในเป้าหมายชัดเจนของเราเนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆเนี่ยมัน มันเหมือนกับตรงนี้มันก็บีบมาให้ตัดสินใจเหมือนกันนะว่าอะไรคือสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งที่สูงสุดในการเกิดมาในชีวิตของเราที่เราควรพึงกระทำนะคะ ถ้าเราแบบอยากจะพ้นทุกข์ฉันเกิดมาฉันอยากจะพ้นทุกข์นะคะ มันอาจจะทำให้เราไม่สะดวกที่จะไป กระทำอะไรสิ่งต่างๆที่จะทำให้วิถีการพ้นทุกข์ของเรา เราไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ แต่เราคือเขาเรียกว่าไม่ได้เราไม่ได้กระทำเพราะความเห็นแก่ตัวปกป้องตัวเองกลัวตัวเองไม่สงบ แต่ว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของการไม่มีตัวเอง การไม่มีเรา การไม่มีอารมณ์ ซึ่งจริงๆดูการออกคือผลผลของการตัดสินใจมันอาจจะออกมารูปแบบเดียวกัน ก็คือเราอาจจะตัดสินใจไม่ไป ไม่ไปร่วม ไม่ไปเข้าร่วมอะไรสิ่งต่างๆที่เรียกร้องนะคะ ดังนั้นเนี่ย อ่า มันก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่เราย่อมรู้ว่าเจตนาของเราเนี่ยเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่า หรือเราจะรักษาผลประโยชน์อะไร เรากลัว เอ๊ะ เดี๋ยวเรามีคนอื่นมามองเราไม่ดี เอ๊ะ เราจะสูญเสียชื่อเสียง เราจะสูญเสียคะแนนนิยม เราจะอะไรต่างๆนานา หรือว่าเราอาจจะ อ่า เสียหน้าเสียอะไรต่างๆนานา อันนั้นเราเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเหมือนกับพระอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเรามีใจจิตใจเป็นพระโอเคแหละร่างกายของเรามันอาจจะเป็นฆราวาสนะคะ แต่ถ้าจิตใจเราอ่ะเหมือนกับตั้งมั่นในใจที่จะรักษาเหมือนกับเขาเรียกว่าการ สติสมาธิในการดูรูปนามตามความเป็นจริงจริงๆเนี่ยในในขณะในในร่องรอยของการปฏิบัติในภาคของการลงมือทำเราก็เหมือนพระอะเราก็เหมือนพระที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ในการที่จะเออเอามนุษย์สักตัวหนึ่งอะเรียกเป็นตัวเลยนะคะที่มันเห็นแก่ตัว นะคะออกไปจากโลกใบนี้เนี่ยคือการทำให้การสิ้นสุดแห่งแห่งการ มีกิเลสนะคะที่จะเกิดมาเห็นแก่ตัวเนี่ย กับโลกใบนี้กับทุกๆอย่างอย่างเงี้ยนะคะเห็นแก่ตัวกับคนอื่นเบียดเบียนกันไปกันมาในวัฏฏะนี้ให้มันออกไปสักคนหนึ่งนะคะโลกมันก็จะสูงขึ้นนะคะด้วยการที่ทำให้คนคนหนึ่งที่ เวียนว่ายตายเกิดมาต่างๆนานานะคะ ถ้าเกิดเราถูกบังคับมาเกิดให้เป็นสัตว์สัตว์ที่มันทำต้องฆ่าสัตว์อื่นกินเป็นอาหารอย่างเงี้ยก็เบียดเบียนกันนะคะดูดิเรามีบ้านมีไม้ปลวกก็ยังมาเบียดเบียนเรานะคะเราก็เบียดเบียนที่อยู่ของปลวกเราเบียดเบียนมดเราเบียดเบียนอะไรต่างๆนานานี่แค่แค่พูดถึงการเบียดเบียนโดยไม่ได้ตั้งใจนะและเนี่ยค่ะการเบียดเบียนของผู้ที่มีอำนาจอยากจะมีอำนาจอยากจะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานถึงขนาดไหนถึงจะทุ่มเทในการทำทำไม่ดีต่างๆเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่สุดท้ายแล้วออกไปไม่ได้ตรงนี้เนี่ยก็คือการเบียดเบียนนะคะการถูกเบียดเบียนการเป็นผู้ที่เบียดเบียนหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้มันก็อดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยทำยังไงนะคะถ้าสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทำยังไงสำหรับผู้ที่โอเคไม่ได้มาสนใจในการที่จะออกจากวังวนนี้ด้วยการปฏิบัติธรรมก็ต้องไปเรียกร้องคือมันก็จะมี มีฝ่ายหนึ่งกับฝ่ายที่เป็นศัตรูมันก็จะมีสองฝ่ายอย่างนี้ฝ่ายที่ตรงกันข้าม นะคะแต่ของ เส้นทางไปพระนิพพานนะมันเป็นในเส้นทางนั้นไม่ได้นะคะมันก็คือจะต้องทำยังไงอะรักษาอารมณ์คือถ้าเกิดสมมุติว่าไออารมณ์เก่าเหตุเก่าเหตุแห่งการโมโหประทุษร้ายเรามันยังมีอยู่แล้วนะคะเราไปเพิ่มอาหารใหม่ขึ้นมาและสติเราจะทำยังไงอะสติเราก็ทำงานไม่ได้มันทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันอ่อนแอไงมันอ่อนแอที่จะตั้งรับเก่าที่ไม่รู้จะผุดมาเมื่อไหร่กับรับใหม่ที่มันผุดมาแน่นอนเพราะว่าเราให้เหตุเร้ามันและเราใกล้เหตุเร้าที่จะทำให้โทสะของเราประทุษร้ายเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ในมุมมองของพี่มินนะคะจริงๆก็พี่มินก็ค่อนข้างมีความเซนซิทีฟกับกับกับเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ่อมันมันมันโลกมันคือเราก็ต้องมองในเราปฏิบัติธรรมแล้วอะนะคะเราก็มองในมุมของ วัฏฏะมันมันมันเป็นภัยนะคะแล้วมันเบียดเบียนกันมากมากทีเดียวนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยมันมันแบบคือคนตายเยอะหรืออะไรอ่ะเราอยากจะมองเป็นธรรมหรือเราอยากจะมองแบบความคิดระบบทั่วไปในทางโลกโลกเราก็คิดเหมือนกันอะทั้งหมดเลยนะคะว่าเราสงสารเราเอ่อเห็นเรารู้สึกแบบโกรธเรารู้สึกอะไรเออพอโกรธปุ๊บเนี่ยจิตใจที่เราแบบฝึกฝนอบรมธรรมะมาเนี่ย ปัญญามันก็เข้ามาอบรมว่าเนี่ยคือ เราเลือกที่จะมองในทางที่มันทำให้เราโกรธคนกระทำหรืออะไรเงี้ยอ่ะมันปัญญามันก็เข้ามาอบรมแล้วเราก็ต้องไปลูบน้ำของเราต่อ เราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะมัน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 ก็ แล้วเราก็เลยเออจะต้องแบบทำปรงธรรมสังเวชอะว่านี่มันคือภัยของการเกิดและถ้าเกิดไม่อยากจะเกิดมาดูไม่อยากจะเกิดมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วเราก็ต้องออกนะคะจึงขอแบ่งปันสำหรับผู้ที่ ผู้ที่เหมือนกับไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะดังนั้นนะเป้าหมายเราค่อนข้างต้องชัดเจนนะว่าว่าว่าเราจะจะยังไงเราจะเป็นระบบโลกหรือเราจะเป็นระบบที่มันเอื้อต่อการให้เราพ้นโลกนะคะตรงนี้เวลาของเรามันน้อยเราไม่รู้หรอกเราจะตายเพราะโควิดเราจะตายเพราะอาจจะอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่โควิดเครียดตายสมองแตกอย่างเงี้ยทำยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตั้งอยู่บนบนกองเพลิงที่มันเหมือนกับ เราไม่รู้เลยว่าภัยอะไรที่จะมาเอาชีวิตเราไปและชีวิตเมื่อมันไปแล้วมันหมดสิทธิปฏิบัติธรรมนะคะก็จึงขอฝากไว้ เป็นธรรมทานนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพิมินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดรวมถึงปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงแคล้วคลาดให้รอดพ้นนะคะจาก ภัยเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ภัยข้าวยากหมากแพงแล้วก็ภัยต่างๆนานาที่มันมาถาโถมกันมากมายในทุกยุคนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ